พระสมเด็จองค์ลุงพุฒตอนที่ 2 เทียบพระแท้องค์ลุงพุฒ การเปรียบเทียบแม่พิมพ์ของเรากับพระองค์ในตำนาน เป็นวิธีหนึ่งในการแสวงหา สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ เทียบแม่พิมพ์พระสมเด็จองค์ลุงพุฒ ขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ 1. พระพักตร์ พระเกศ รวมกันคล้ายลูกอ๊อด จับจ้องตะแคงส่อง แก้มขวาใหญ่กว่าด้านซ้าย ปลายพระเกศเอียงไปทางด้านซ้ายขององค์พระเล็กน้อย ความคมเรียวคล้ายหางลูกอ๊อด พระเกศทะลุซุ้ม พระกันซ้ายเป็นตุ่มเห็นไรไร 2. ซอกรักแร้ซ้ายค่อนข้างตีวงโค้ง 3. ข้อศอกซ้ายสะดุ้งที่ช่วงล่าง ตรงแนวจีวรพาด 4. มีรอยบุ๋มที่ฐานชั้นกลางด้านซ้าย บางท่านสังเกตได้ถึงความไม่ราบเรียบของฐานชั้นกลางส่วนล่าง 5. ฐานชั้นล่างด้านขวาปลายเชิดสูง 6. ไหล่ขวาและซอกรักแร้ขวามีเนื้อเกิน ด้านบนเกินแบบ slope ยกสูง แนวไหล่ซ้ายไม่ slope จึงเห็นอย่างรำไรว่าไหล่ขวาสูง เอียงราดมาที่ไหล่ซ้าย ส่วนในซอกรักแร้ขวามีเนื้อเกิน แต่ด้านซ้ายจะไม่มี คือซอกรักแร้ซ้ายตั้งชันกว่า 7. มีตุ่มนูนนอกเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ตัดขอบชิดจึงมิเห็น 8. พื้นที่หลังองค์พระต้องไม่ราบเรียบแบบแม่พิมพ์เหล็ก ท่านต้องสังเกต จะไม่ชี้จำเพาะเจาะจงลงไป เนื่องจากจะมีการสึกหรอของแม่พิมพ์ 9. เส้นซุ้มจะไม่ตั้งฉาก บางช่วงตอนจะมีความ slope ความ slope เอียงลาดของเส้นซุ้มด้านนอก ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นบริเวณ 10.30 นาฬิกา 10. เส้นบังคับพิมพ์ด้านซ้ายมือขององค์พระ ยาวลงมาเกือบถึงฐานชั้นที่หนึ่ง บางองค์เห็นเป็นเส้นเพียงรำไร เหมือนในพระวัดเกศชโย พิมพ์7ชั้น ที่เกิดขึ้นใต้เส้นซุ้มตอนล่าง บางองค์เส้นนี้จะเลือนหาย เรื่องเล่าสมเด็จท่านต่อจากตอนที่แล้ว นักบวชต่างศาสนา ย้อนหลังกลับมาใหม่ ปุจฉาวิสัชนาสมเด็จท่านว่า ศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ใด ศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ใด สมเด็จท่านลุกจากมานั่ง ตั้งกายตรงดำรงจิตมั่น ปักไม้เท้าสู่พื้นดิน ปักไม้เท้าตั้งตรงลงสู่พื้นดิน สวัสดี